สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Dawnlands กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับ วิธีการปลูกผักนะครับผมแล้วก็วิธีการหาซื้อเมล็ดต่างๆ นั่นเองนะทุกคนว่าเมล็ดต่างๆเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ที่ไหน แล้วก็เราสามารถหาได้จากที่ไหนได้ด้วยนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาเมล็ดกันก่อนใช่ไหมครับทุกคนทีนี้วิธีการหาเมล็ดเนี่ยก็มีอยู่หลายวิธีพอสมควรนะ แต่วิธีที่หาได้เยอะมากๆนะครับ ก็จะมีอยู่วิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือซื้อจากพ่อค้านั่นเองเนาะ เอ็น พี ซี ที่ขายเมล็ดนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ จะอยู่ในส่วนของไบโอมที่ราบนะครับผม เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่จุดนี้เลยนะครับทุกคน เราก็ทำการวาร์ปไปเลยครับผม โอเค ทุกคนตอนนี้ก็มาที่ฐานทัพตรงที่ราบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ให้เรามาที่คนนี้ได้เลยนะครับ ชื่อว่า เอฟ พี นะครับผม คนนี้เนาะ เราก็มาคุยได้เลยนะครับ นี่ก็มาซื้อของจากเขาได้เลยนะ คนนี้เขาจะขายเมล็ดพันธุ์นะครับผม คือจำนวนเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีเมล็ดฝ้าย เมล็ดข้าวสาลี เมล็ดลินิน อ่า เมล็ดฟักทอง แล้วก็เมล็ดหัวผักกาดนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะซื้อเลยนะทุกคน สำหรับผมก็จะซื้อพวกข้าวสาลีเนาะ ข้าวสาลีเนี่ยเอาไว้ทำอาหารหรือยาได้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้เงินที่เป็นทองซื้อนะครับ เป็นเงินในเกมเนาะ ได้มาจากการทำภารกิจหรือว่าการเปิดหีบต่างๆนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็จะซื้อมา ยี่สิบ เลยนะครับ ข้าวสาลี แล้วก็ซื้อฝ้ายมาด้วยก็ได้นะครับ ซื้อมาสัก สิบห้า ประมาณนี้ ชึบ อ่ะ ซื้อลินินมาด้วยนะ ลินินนี่เอาไว้ทำเชือกได้นะครับ ลินินก็เอามาสัก สิบ สิบห้าแล้วกัน <laughs> แล้วก็ฟักทองนะครับ ส่วนฟักทองเนี่ยค่อนข้างดีนะ เอาไว้ทำยานะครับ อืม เอาไว้ทำเครื่องดื่มเป็นยงเป็นยาได้หมดนะ ส่วนเมล็ดหัวผักกาดตรงนี้ยังไม่รู้ไว้ทำอะไรนะทุกคน เพราะว่าผมอาจจะยังเล่นไม่ถึงนะครับ แต่ก็ซื้อไว้ก่อนก็ดีนะครับผม เอาไว้แบบว่าพอมันได้คราฟอะไรแล้วเนี่ย เราจะได้มีวัตถุดิบในการคราฟพอดีนะครับ โอเค ทีนี้เราได้เมล็ดมาแล้ว เราก็กลับบ้านกันเลยแล้วกันนะครับผม พอเราซื้อเมล็ดมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องสร้างเครื่องมือนะครับทุกคน นั่นก็คือเป็นจอบทองนั่นเองนะครับ จอบทองตัวนี้นะครับ เอาไว้พรวนดินแล้วก็ปลูกผักนั่นเองนะครับผม ก็จะใช้อยู่ที่ไม้สองนะครับ แล้วก็แท่งทองแดงสี่นั่นเองนะครับผม พอเราสร้างมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปหาที่พื้นดินนิ่มๆได้เลยทุกคน นี่เลย ผมก็จะมาพื้นดินของผมตรงนี้เลยนะครับผม นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็หยิบจอบขึ้นมานะครับ แบบนี้ แล้วเราก็มาที่ปลูกนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ เป็นอ่าที่ดินของเรานั่นเองนะ ที่เอาไว้ปลูกได้นะครับ ผมก็จะวางไว้สักประมาณไหนดี ประมาณนี้ก็ได้นะ แถวๆนี้ก็ได้นะครับ อ่ะผมก็จะพรวนตรงนี้นะครับ เป็นหลุมแบบนี้นะ นี่ พอเราพรวนดินเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ให้เราเลือกผักได้เลยนะครับผม นี่เราก็ปลูกได้เลยนะ แบบนี้นะครับ มันจะปลูกได้ในพื้นที่ที่เราพรวนไว้เท่านั้นนะครับผม นี่เราก็ปลูกไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ปลูกผักหมดแล้วนะครับผม ทีนี้ผักพวกนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนี่ยโตนานมากๆเลยนะทุกคน นั่นก็คือบางต้นเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมง บางต้นใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงเลยนะทุกคน ก็คือทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะใช้ตอนนั้นเลยอ่ะก็ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับการปลูกนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเติบโตมากๆเลยนั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับสำหรับการปลูกผักนะครับผม แล้วก็การใช้เมล็ดด้วยเนาะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบเร็วๆนะครับผม มันก็มีวิธีอยู่นะครับ ให้เรากดตัว เอ็ม ขึ้นมานะครับผม เราก็มันจะมีอ่าถ้ำมืดแบบนี้นะครับทุกคน ถ้ำมืดแบบนี้เราต้องใช้หินในการเข้านะครับ นี่เป็นหินแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะมีโอกาสนะครับ ที่จะได้พวกผักนะครับ หรือว่าพวกต้นฝ้ายต้นข้าวอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แปะทุกคนแต่ลองไปเข้ากันดูนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ แท่นก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน เราก็กระโดดเข้าไปเลยนะครับผม นี่กด เอฟ เข้าไปนะครับ อันนี้เขาก็บอกนะครับว่ามีโอกาสที่จะได้อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ เราก็เข้าไปเลย ชวิง เอาละทุกคนตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ธนูในการอ่ายิง monster นะทุกคน เพราะมันง่ายสุดนะ เรามาคนเดียวด้วยนะครับ เน้นง่ายไว้ก่อนนะทุกคน ยิงไอ้พวกสลามพวกนี้ดิ มันเป็นสลามนภาอะไรของมันสักอย่างนะทุกคน นี่ยิงไอ้พวกนี้ไปเลยนะ ขึ้นมาไม่ได้เหรอ ยิงไปซะเลย <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้ฆ่า monster หมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็วิ่งไปที่ตรงกลางได้เลยนะครับผม ไปเลย นี่มันก็จะมีกล่องอย่างนี้อยู่นะครับ แล้วก็เปิดออกมาชึบ นี่เลยเราก็จะได้เป็นพวกลินินผักกาด ฝ้ายข้าวสาลีแล้วก็ฟักทองนะครับ อันนี้ปริมาณก็แล้วแต่การสุ่มนั่นเองเนาะ แล้วก็เก็บมาให้หมดเลยครับผม แบบนี้เลยนะครับ นี่เราก็จะได้ผักมาแล้วนะครับ แบบไม่ต้องปลูกเนาะ แต่ว่าปริมาณเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับ นั่นก็คือให้เราไปตีพวกรัง monster นั่นเองนะครับ พวก monster เนี่ยบางบางรังนะทุกคน มันก็จะมีการทำไร่ทำนากันด้วยนะทุกคน นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราไปตีพวกรังพวกนั้นอ่ะ เราก็จะมีโอกาสนะครับ ที่จะได้เมล็ดด้วยนั่นเองเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาตหารังพวกนี้ก่อนนะครับผม ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะตัดมาให้ดูนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เจอแคมป์ของ monster แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า monster หายไปไหนนะครับทุกคน น่าจะโดนกำจัดไปหมดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อเหลือนี่ตัวหนึ่งอาชืบนี่นะครับ ก็คือเป็นแคมป์ monster พวกนี้นะครับ ก็จะมีผักมาให้เราเก็บด้วยนะ นี่แบบนี้นะครับ ถ้าเราเจอถุงแบบนี้นะครับ นั่นก็คือถุงเมล็ดเนาะ ซึ่งเราสามารถเก็บได้เลยนะครับ ของผมเนี่ยน่าจะเคยมาที่แคมป์นี้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บไปแล้วนะ โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปลูกผักเนาะ แล้วก็วิธีการหาเมล็ดต่างๆ นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ